สบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดี FC ทุกท่านเด้อพบพ่อกับซ่องแม่น้องแก้มบุ๋มอีกแล้วปลาลุงเลย ตอนนี้เฮาก็มาไห้มาหน้าเนาะพี่น้องเนาะ มาอันหมองกองพรยายมาหมองเจดีเพิ่นเนาะพี่น้อง อันที่ว่ามี FC ผู้ใหญ่ใจดีที่ว่าบอกนำน้องคำนำโซกว่าแม่น้องแก้มบุ๋มปลูกกกหน่อไม้นั่นอย่าปลูกคู่เด้อเพิ่นว่า เพิ่นบอกเฮานะ เฮาก็เลยสิมาเอาออกเนาะพี่น้องเนาะ เอาสามต้นเอาออกต้นหนึ่งต้นนี้ก็ได้ ติดกระยามาแล้วเอาออกต้นหนึ่ง ต้นน้อยในตีนเจ้านี่ เออเอาต้นนะ
แล้วมาตอนไหน
ผู้ใหญ่ใจดีที่บอกมาว่าแม่น้องแกบุ๋มปลูกกกดอกไม้นะพี่น้องเนาะเฮาก็สิเมาออกเด้น่ะกกจำปาน่ะก็เอาออกต้นหนึ่ง ไว้สามไว้ขี้อีกนะ <coughs> ก็ขอบคุณหลายๆเด้อที่บอกแม่น้องแก้มบุ๋มมาเฮากับบ่ฮู้จักเนาะพี่น้องเนาะมีหยังกะตีเตียนเข้ามาได้พี่น้องเอ้ย แล้วนี่นะเฮามากะ เฮาบ่จักหยัง
นี่ได้สามบ่
เออเอาไว้สามก็ได้ละว่าเนาะ ขี้อยู่คู่นี้ เพิ่นว่าเนาะพี่น้องเฮาก็บ่ฮู้จัก เถียงนาเพิ่นก็บ่ได้ไกลดอกกับเถียงเพิ่นเนาะหม้องเพิ่นอยู่นี่ ฝนตกฝนลินเพิ่นก็สิอยู่เถียงเพิ่นหั้นแหละเนาะพี่น้อง คือกองพรกับถาดกะ บ่ได้ไกลกัน ส่วนพ่อน้องแก้มบุ๋มออกมาพี่น้องเอ้ยออกมาเบิ่ง ว่าเป็นอะไร เฮาอยากออกมาแต่ว่านนี่พุ่นแหละเฮาก็บ่ฮู้จักเฮาก็มาปลูกไว้พี่น้องเอ้ย พอเฮาบ่ฮู้จักหยังเลย เฮาโตกับหมอกับถ้วยคือบ่ไหวพี่ เดี๋ยวคือบ่ไหวนำกันพี่เบิดนะ โอ้ยจักสิเก็บเมื่อบ่เก็บ ของมาไว้ในนี่นะบ่เก็บ เดี๋ยวมีแต่
กูอันเอามาวางเก็บตินธาตุนี้อัน บ่ได้เอาให้บ่ได้เอามาให้ลาวได้เอามาที่นั่นเด้
อืม
ลืมเอาเมื่อ เด้นี่ก็เอามาซื้อมาใหม่
อืมก็เก็บเมื่อไว้ อันคอยว่าหมอกับพระโตกับถ้วยนะเก็บมาไว้พี่เบิดนะในหัวโพนนะเก็บไว้ถาดแล้ว หมอหนึ่งก็มางุมไว้พี่
ตาละขั้วมาอ้อม
อืม ไม่ใช่ไหมนะใช่สิผานะ
น่าไปกินต้น
อ้อมก็ได้กองพรกับอันนี้ก็ไกลกัน ก็บ่อ้อมยาวไปเนาะเฮ้ย <coughs> คือสิแม่นฮอดแต่หน้านี่เนาะ นี่ คือไม้ใหม่ๆ ยันฮอดตัวนี้แหละ <coughs> ไปเกิดหม่องดีสมสุขแล้ว ยายก็บ่ได้ห่วงหยังละยายเอ้ย บ่ต้องห่วงหยังเด้อ ไปเกิดหม่องดีสมสุขโลด ลูกเต้าเขาใหญ่เบิดแล้ว บ่ให้ห่วงหยัง เถียงไฮ่เถียงนาเพิ่นพี่น้องเอ้ย <coughs> ตะกี้ก็อยู่หน้าถงนั่นน่ะเด้อพี่น้อง แต่เพิ่นก็ให้ม้างมาหน้าถงนี้เนาะ เพราะว่าเพิ่นสิมาอยู่หน้าถงนี้เพิ่นว่า ถังน้ำก๊อกขึ้นแล้วเพิ่นสินอนนาเลยเพิ่นว่า ความคิดของเพิ่นน่ะเนาะ ไม้คานก็มีซ่อนไว้ ไม้คานแต่เพิ่นซ่อนบ่ได้พี่น้องเอ้ย ไม้ของไม้คานนะ ไม้ตอกคือกัน <coughs> กกหมากพริกกกหมากหุ่งเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นมาปลูกไว้ ปลูกกกเดียวกกดอกหักอะ ดอกเศรษฐีนั่นยังอยู่สามเนาะ ปลาสามต้น แม่น้องแก้มบุ๋มก็มาแรกๆ ก็ปลูกคู่เลยพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้จักเนาะ เฮาก็หนิบใส่คนละข้างอันต้น <laughs> ข้างถาดอันละซองเลย <coughs> กองพรกับเถียงก็บ่ได้ไกลกันเนาะพี่น้อง ใกล้ๆ โดยเฉพาะที่ว่านาลูกชายกกเนาะพี่น้องเนาะ โดยเฉพาะที่ว่าบ่มาแล้วบ่ได้เฮ็ดหยังเลย เถียงไฮ่เถียงนาก็ปลูกไว้ให้ ปลูกไว้ก็มีแต่ไผปลูก มีแต่พ่อน้องแก้มบุ๋มเลยเฮ็ดไว้ให้พี่น้องเอ้ย ส่ำนี้แหละเนาะพี่น้อง ไฮ่นาตากล้าก็เบิกเรียบร้อยแล้วเนาะ เบิกเป็นไฮ่ใหญ่ ไฮ่ 7 ไฮ่ 8 ไฮ่ โดยเฉพาะที่ว่ามาแล้วแบบสำบายเลยพี่น้องเอ้ย มาแล้วบ่ได้เฮ็ดหยังเลย ปานนี้เขายังเว้าแนวนั้นแนวนี้เนาะพี่น้องเนาะ ยังเว้าว่าแม่น้องแก้มบุ๋มกับพ่อน้องแก้มบุ๋มนี่บ่ดี <coughs> ยังว่าบ่ดีเนาะพี่น้องเนาะ คันติดน้ำหนักกะ จักไผสิมีน้ำหนักกว่ากันเนาะป้าลุง ที่ว่าแม่น้องแก้มบุ๋มนี่เฮ็ดให้ย่ากินโดยเฉพาะที่ว่าเท่าใดปีเนาะพี่น้อง เพิ่นหาก็มาโซมาเจ็บมาล้มมาตาย เพิ่นสิไล่ คือลุงเว้านะ สิไล่มาเบิด โอ้ย อยากไล่ก็ไล่โลด แม่น้องแก้มบุ๋มบ่ได้คิดหยัง ไล่มาโลด หาไผมีน้ำหนักกว่ากันที่อยู่ก่อนกับมานำหลังเนาะ <coughs> มานำ 2 เดือนนี่ เว้ามาเฮาก็เบื่อพี่น้องเอ้ย ปะ โอ้ หมาเฮากะ ล่าเอ้ย ล่า ล่า มาเด้อลูก ปะ ปะ เมือ เมือ มาไว มาไว มาเด้อ มาเด้อ ผู้ ผู้แล่นพี่น้องเอ้ย เป็นตาซัง เป็นตาซัง เนาะ หาเห็นหนูบ่เฮ้ย <coughs> มันเห่าหยังเนาะ กะป้อมมันก็แล่นขึ้นกกไม้คือเก่า เบิ่ง เฮาสิไปเบิ่งหมาเฮาเห่าหยังพี่น้อง เห่าหนูบ่ คือว่าทุกอย่างก็อยู่ในใจแม่น้องแก้มบุ๋มนั่นแหละพี่น้องเอ้ย เฮาบ่อยากเว้าออก เว้าส่ำนี้ก็ FC คือสิฮู้เลยเนาะ วิด 3 คืน แต่งงานวิด 3 คืน ลงกรุงเทพฯเช้ามื้อนี้ แล้วก็แล่นขึ้นมาเนาะพี่น้อง ลงกรุงเทพฯจนฮอด 25 ปีพี่น้องเอ้ย จนฮอด 25 ปีบ่ได้อยู่นำเพิ่น บ่ได้เลี้ยงเพิ่นเลย จนมาฮอดดำเดือน 2 เดือนเพิ่นก็เสียพี่น้อง จักไผสิมีน้ำหนักกว่ากันกับแม่น้องแก้มบุ๋มเนาะพี่น้องเนาะ คนเฮานะเบิ่งที่ว่าอยากได้หน้านะหลายกว่าเนาะพี่น้อง แม่น้องแก้มบุ๋มน่ะเป็นคนเว้าตรงเนาะเด้อป้าลุงเอ้ย บ่ตรงแม่น้องแก้มบุ๋มบ่เว้า
เออ มันหัวจอกมานาน มันแล่นมาก่อนมา เออ พอเอิ้นหาบ่เห็น เห็นแต่ตอนเอิ้นมาตะลุด จะมากินหมากข้าวโพด
น้องเอ้ย คลิปนี้เฮาก็สิดำลาพาจากแล้วเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่น้องแก้มบุ๋มแหน่เด้อป้าลุงเอ้ย ฝากเบิ่งฝากชมต่อไปเนาะ ตอนนี้ก็บรรยากาศยามเช้าๆ เว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ พี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันเฮาเว้าเรื่องความจริงความตรงๆ เลยพี่น้องเอ้ย สิว่าเป็นแนวใดแนวใดกันเนาะ สบายดียามเช้าเด้อพี่น้อง